โรงเรียนหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่เน้นการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานตามบริบทของตนเอง เกิดความเท่าเทียม เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน สร้างความเสมอภาคให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ตั้งอยู่เลขที่ สิบสาม แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทร กรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันโรงเรียนทุ่งมหาเมฆเปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด สอง ระดับชั้น ดังนี้ ระดับชั้นประถมวัย ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นอนุบาลสาม ระดับชั้นประถมศึกษา ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสาม คน มีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน นำทีมการบริหารงานโดย นางสุดารัตน์ พลแพงพา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางลดาวัลย์ เกื้อสุข รองผู้อำนวยการบริหารงานฝ่ายงบประมาณ อีกทั้งมีหัวหน้าทีมงานบริหาร ดังนี้ นางสาวนฤมล เนียมหอม หัวหน้างานการศึกษาประถมวัย นางสาวชนิดา ฉิมนาคพันธ์ หัวหน้าบริหารวิชาการ นางชนกพร แพรชนะ หัวหน้าบริหารงานบุคคล และนางสาวสุภัตรา เต๊ะดอเลาะ หัวหน้าบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ พัฒนาแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างปัญญา ใช้ชีวิตพอเพียงตามวิถีไทย มุ่งมั่นสู่ความเป็นสากล ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และแสดงศักยภาพผลงาน รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนได้พัฒนาต่อยอดความเป็นไทยสู่สากล โดยมีโครงการรู้เรา รู้เขา ที่สนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนในภาคอื่นๆ และนักเรียนจากต่างประเทศ โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ในระดับปฐมวัย มีการจัดประสบการณ์เรียนการสอน โดยใช้รูปแบบวรรณกรรมเป็นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาอย่างมีคุณภาพ และต่อเนื่อง โดยได้รับการจัดประสบการณ์จากครูผู้จบตรงสาขา และจัดกิจกรรมอย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัย ในระดับประถมศึกษา มีการจัดการเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาวิชาตามหลักสูตร และการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ค้นพบความสามารถของตนเอง และพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการบูรณาการกระบวนการเรียนรู้สู่การบูรณาการชีวิต โดยคำนึงถึงศักยภาพที่แตกต่างของแต่ละบุคคล สอดแทรกการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อต่อยอดการพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียน หลักสูตรการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา มีสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรห้องเรียนปกติ และหลักสูตรห้องเรียน เอ็ม อี พี ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่น ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ที่มีความสอดคล้องกับชุมชน ท้องถิ่น ที่นักเรียนอาศัยอยู่ จุดเด่นของโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม โดยจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรประจำเดือน รับประทานอาหารมังสวิรัติทุกวันพระ เพื่อฝึกให้นักเรียนเข้าใจ และเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของศาสนา รางวัลโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ รางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาว รางวัลสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรม นักเรียนมีพฤติกรรมการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม อีกทั้งยังมีการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเป็นอย่างดี ผลงานของนักเรียน อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทาน Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงการคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงความ เฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำ จากดวงใจ เจ็ดทศวรรษทะครองธรรม ทะครองไทย รัชกาลที่เก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา